อีซูซุ All New นะครับ จากปทุมนะครับ วิ่งมาจัดทรงใหม่หมดพร้อมล้อยางโช้ครอชมนะครับ เดี๋ยวจะให้ครับล้อ แปดจุดห้า รัดยาง สองสี่ห้า สี่ห้า นะครับ ไม่โพนะครับ เต็มๆพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาใส่ รถดูว่าจะโผล่จะยื่นยังไงนะครับ กับทรง สองห้า รอชม อีกหนึ่งคันนะครับ อีซูซุ All New นะครับ มาจัดชุดใหญ่เลย ล้อยางนะครับ เบื่อแล้วสายทางนะครับ มาเล่นสายหุบครับ กับล้อ แปดจุดห้า ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า นะครับ ไม่โผล่ไม่ยื่นไม่ล้น พร้อมปรับทรงใหม่ แก้ทุกจุด นะครับ ทรงก็ประมาณนี้ ดูก่อนนะครับ สองห้า นะครับ สเต็ปคันนี้ สองห้า นะครับ ก็จะมีนะครับ ไล่แหนบแก้ทุกจุดโช้คเล่นปิงไปช่างบอยนะครับ ปรับเก้าระดับจัดให้ลูกค้านะครับ พร้อมจบนะครับ พร้อม test พร้อมลองนะครับ ลูกค้าโอเคโอเคคือจบงานนะครับทรงประมาณนี้ เดี๋ยวมาถามลูกค้าหน่อย พี่ชายสวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวหน่อย มาจากไหนเนี่ย
มาจากปทุมครับ
ปทุม เอารถมาจัดใหม่หมดเลยเนาะ ของเดิมเป็นไง
แก้ทุกจุด กระด้างแข็ง
เตี้ยเหมือนกันแต่แข็ง
ใช่มันกระแทก
อันนี้จากใจเลย พอลองแล้วรู้สึกดีกว่าเดิมไหม
ดีครับ
นั่งแล้วรู้สึกดีกว่าเดิมเลย
ดีวิ่งมาเมื่อกี้ดีแล้ว
<laughs> คนละ
นี่
feel เนาะ
นี่ลูกมารู้สึกมันดีกว่าเดิมอ่ะ
ดีคนละเรื่อง
ดี คนละเรื่องมันเปลี่ยนไปเลยครับ
แล้วก็แต่รถดูยังเตี้ยเหมือนเดิม
ใช่แต่นี่
นิ่งกว่าเดิม
ยังไงต้องมาลองกันเองครับ
<laughs> ไม่ลองไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ต้องลองเอง
อ่าโอเคพี่ขอบคุณครับนี่ครับแค่ลูกค้าถูกใจพอแล้วนะครับ ผม test ให้ลองให้นะครับ พาลูกค้าลองให้ทุกคัน ลูกค้าพอใจคือจบนะครับ ถ้าไม่พอใจก็แก้ให้ใหม่แค่นั้นเองนะครับทรงก็ประมาณนี้รอๆสายหุบครับ ต้องมาแล้วครับ จัดให้นะครับ นี่
ฉันเหงาจนใจแทบขาดแล้ว ฝากฟ้าไปบอกเธอนะว่าฉันคิดถึงสุดหัวใจเธอนั้นก็ยังไม่มีวี่แวว จะตอบกลับมา ฉันคิดถึงเธอแทบขาดใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนและเธอจะกลับมาเมื่อไรท้องฟ้าก็ยังไม่มีวี่แวว จะคืนเธอมา